สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ใน YouTube แล้วก็ใน Facebook Fanpage รองเท้าฟุตบอลกันเองทั้งสองแฟนเพจด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับการอัปเดตรีวิวข้อมูลสินค้ารองเท้าของร้านรองเท้าฟุตบอลกันเองให้เพื่อนๆได้ รับทราบกันรับชมกันนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้นำเจ้าตัวรองเท้ายี่ห้อใหม่นะครับ ซึ่งเป็นยี่ห้อใหม่ล่าสุดที่เข้ามาในร้าน ต้อนรับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังด้วยกันแล้วกันนะครับ อ่ะ ปีนี้ก็เข้าสู่ถึงปีที่เก้านะครับ เข้าสู่ปีที่เก้าที่จะรีวิวรองเท้าให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็รีวิวกันมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะครับ จนถึงตอนนี้นะครับ เข้าสู่ปีที่เก้าแล้วนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะครับ อ่ะ วันนี้ก็มีรองเท้าคู่ใหม่นะครับ ยี่ห้อใหม่ มารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ซึ่งรองเท้ายี่ห้อนี้ต้องเท้าความไปก่อนเมื่อประมาณ ห้า ปีเกือบ หก ปีที่แล้วนะครับ ผมเคยรีวิวรองเท้ายี่ห้อ New Balance แล้วครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนั้นเป็นรองเท้า New Balance Visalo นะครับ คู่สีดำรีวิวเมื่อประมาณเกือบเกือบหกปีที่แล้วนะครับ ก็ ก็เป็นรองเท้ารุ่นเดียวที่เข้ามาในร้านมีขายตอนนั้นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ห่างหายจากจาก จากร้านรองเท้าไปเลยนะครับ รองเท้ายี่ห้อของ New Balance ไม่มีสินค้าเข้ามาเลยนะครับ จนมาถึงตอนนี้นะครับ มีรองเท้าสินค้ารุ่นใหม่ของ New Balance มาวางจำหน่ายแล้วนะครับ นั่นก็คือรองเท้ารุ่น New Balance Furon วี ซิก Plus นะครับ เป็นรองเท้าสายสปีดของ New Balance แบบเต็มตัวเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรองเท้าสายสปีดนะครับ สีสันสวยสดงดงามมากๆนะครับ อ่ะ ก่อนที่ก่อนที่เราจะไปรีวิวรองเท้ากันนะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆที่กำลังรับชมอยู่ในช่อง YouTube ตอนนี้นะครับ เข้ามารับชมแล้วก็ขอฝากกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยกันแล้วกันนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอของปีที่เก้า ยาวๆ นานๆ ต่อๆไปนะครับ เวลามีรองเท้าคู่ไหนมารีวิว ก็จะได้มีการแจ้งเตือนกดกระดิ่งให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันเนาะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันสำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ บอกได้เลยว่ามันสวยงาม มากๆเลยนะครับ เอาแค่สีของเจ้าตัวรองเท้าก็คือมันสวยสดจริงๆเลยนะครับ New Balance Furon วี ซิก Plus นะครับ หรือว่า วี หก Plus นั่นเองนะครับ เป็นรองเท้าสายสปีดของ New Balance ก็ว่าได้นะครับ เจ้าตัวรองเท้าคู่นี้บอกได้เลยว่า น้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ นุ่มนะครับ upper นุ่มมากนะครับ ผมลองสวมใส่ดูแล้ว ใส่สบายมากนะครับ นุ่มมากด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันว่าเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ มีอะไรอยู่บนเทคโนโลยีของตัวรองเท้าคู่นี้กันบ้างนะครับ เริ่มกันที่สีของเจ้าตัวรองเท้ากันก่อนนะครับ สีของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้ก็จะเป็นลักษณะของ สี ทูโทนนะครับ เป็นสีสองสีนะครับ ซึ่งถ้ามองดูผ่านๆก็จะเหมือนกับสีเขียวมะนาวใช่ไหม แต่จริงๆแล้วมันเป็นลักษณะของสีเขียว มะนาวแล้วก็สีส้มนะครับ ซึ่ง พื้นหลัก พื้นผิวสีหลักๆของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้จะเป็นดู น่าจะเป็นสีเขียวมะนาวนะครับ สีเขียวมะนาว แล้วก็มีลวดลายลายจุดลายเส้นต่างๆของตัว upper จะเป็นสีส้มนะครับ จะเป็นสีส้มนะครับ ชุดพื้นด้วยก็เช่นกันนะครับ อ่าก็อันนี้ก็จะเป็นสีของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ สีมันคือเป็นสีที่จี๊ดมากๆนะครับ สีคือแจ่มมากเลยนะครับ เล่นอยู่บนสนามหญ้าสีเขียวนะ รองเท้าสีนี้บอกได้เลยว่าโดดเด่นมากๆนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นสี หลักๆเลยของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ ส่วนวัสดุที่นำมาใช้ในการทำตัว upper นะครับ วัสดุหลักๆเลยที่ใช้ในการทำตัว upper จะมีชื่อติดอยู่ตรงนี้นะครับ จะเขียนว่า Fit Weave นะครับ เป็นเทคโนโลยีผ้าที่เข้ามาใช้ในทำใช้ในการทำตัว upper นะครับ ก็จะเป็นผ้าถักของ New Balance นะครับ มีชื่อว่า Fit Weave นะครับ นี่เขียนติดอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ผ้าถักตรงนี้บริเวณตัว upper ส่วนที่เป็นด้านหน้ากับส่วนด้านส้นเท้าเราจะมองออกค่อนข้างที่จะยากนิดนึง แต่ถ้าอยากจะให้เห็นว่ามันเป็นแบบไหนก็มันจะเป็นผ้าถักแบบนี้นะครับ ส่วนที่เป็น ข้อต่ำตรงนี้นะครับ จะเป็นผ้าเราจะเห็นเป็นลักษณะของผ้าตรงนี้ โผล่มาให้เห็นนะครับ ซึ่งมันไม่มีเทคโนโลยีแผ่นฟิล์มใดๆกั้นไว้นะครับ ก็จะเป็นผ้ารวมไปถึงบริเวณลิ้นรองเท้าส่วนนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเจ้าตัวผ้าถัก Fit Weave ตัวนี้นะครับ ใช้ทำตัว upper ในส่วนที่เป็นด้านหน้าเท้า ข้างเท้าด้านนอกแล้วก็ข้างเท้าด้านใน นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็บริเวณด้านส้นเท้าด้วยนะครับ ที่ผมบอกว่ามันเป็นส่วนๆก็คือ เพื่อนๆเห็น ตรงเส้นตรงที่ที่ที่มันมีรอยตัดตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้นะอ่าสองข้าง ข้างเท้าด้านในกับข้างเท้าด้านนอกนะครับ มันจะมี เส้นที่เป็นรอยตัดนะครับนี่สองเส้นตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะแบ่ง ส่วน ของรองเท้าคือส่วนด้าน ด้านด้านบนก็คือด้านด้านหน้าเท้านะครับ แล้วก็ส่วนบริเวณด้านส้นเท้านะครับ ซึ่งเจ้าสองส่วนตัวนี้ คือถ้ามองเผินๆก็ดูเหมือนกับไม่มีอะไรนะครับ แต่ถ้าเราเอามือจับนะครับ มันจะรู้สึกได้เลยว่าบริเวณส่วนที่เป็นด้านหน้าเท้าตัว upper มันจะมีความนุ่มมากกว่านะครับ มันมีความนุ่มมากกว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัว upper มันจะมีความ หนามากกว่าตัว upper ส่วนที่เป็นส้นรองเท้านะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูบริเวณด้านส้นเท้าจะมีประมาณนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรามองจากทางด้านข้างนะครับเนี่ย ตัว upper บริเวณส่วนด้านหน้า มันจะมีความหนา มากกว่าบริเวณส้นรองเท้านะครับ อ่า นี่นะครับ นี่มันจะมีรอยเส้น นะครับ ที่กั้นไว้อยู่นะครับ ตัว upper บริเวณส่วนส่วนตรงด้านหน้าเท้ามันจะมีความความหนามากกว่าบริเวณด้าน ส้นเท้านะครับ แล้วก็นุ่มกว่าด้วยนะครับ อ่า นุ่มมากนะครับ ซึ่ง ผมลองจับจับดูแล้วนะครับ เอามือลองสอดเข้าไปดูจากทางด้านในนะครับ ปรากฏว่าตัว upper ส่วนที่เป็นด้านหน้านะครับ มันจะมีลักษณะของแผ่น ฟองน้ำบางๆอีกอีกอีกแผ่นหนึ่งนะครับ ที่อยู่ ที่อยู่ด้านในของของตัว upper นะครับ ถ้าเรามองดูจากทางด้านในมันจะเป็นตรงนี้นะครับ ส่วนที่เป็นดำๆมืดๆตรงนี้จริงๆแล้วมันจะเป็นสีขาวนะครับ แต่อันนี้คือมันมองมองมองลำบากนิดนึง มันจะเลยมองเป็นสีดำนะครับ จริงๆแล้วมันจะเป็น แผ่นฟองน้ำนะครับ บางๆอยู่อีกชั้นหนึ่งด้านในนะครับ ทำมาเพื่อให้ตัว upper มันมีความนุ่มมากขึ้นนะครับ เวลาสวมใส่ก็จะได้รู้สึก ไม่เหมือนกับว่าเราใส่รองเท้าเปล่าๆนะครับ ก็ทำออกมาได้ได้ได้ดีนะ ได้ดีเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยี ที่ใช้ในการทำตัว upper ที่มีชื่อเรียกว่า Fit Weave นะครับ ผ้าถักของ New Balance นะครับ มากับอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่เรียกว่า Flying เอ็น บี Graphic นะครับ Flying เอ็น บี Graphic ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของแผ่นฟิล์มบางๆนะครับ แผ่นฟิล์มบางๆที่เคลือบบริเวณด้านตัว upper ส่วนด้านหน้าทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็บนแผ่นฟิล์มตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์คำว่า เอ็น บี ติดอยู่นะครับ แล้วที่ยิ่งกว่านั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นจุดสี สีที่เป็นสีสีส้มๆตรงนี้นะครับ มันจะมีลักษณะคล้ายๆกับ พื้นผิวที่ ที่ที่ไม่ใช่พื้นผิวแบบเรียบๆนะครับ มันจะเป็นพื้นผิวที่เป็น เป็นนูนขึ้นมานะครับ มันจะเป็นปุ่มๆนูนขึ้นมานะครับ นี่ อ่า นี่นะครับ มันจะนูนๆขึ้นมาเวลาเอามือสัมผัสเรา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 จะสัมผัสได้นะครับ ว่ามันจะมัน มันจะไม่ใช่พื้นผิวที่เรียบไปกับตัวรองเท้านะครับ ตัวนี้ เทคโนโลยีตัวนี้จะอยู่บนแผ่นฟิล์ม Flying เอ็น บี Gut Fit ตัวนี้นะครับ อ่า ก็เป็นเทคโนโลยีที่ถ้าให้ผมคาดเดาก็จะช่วยในเรื่องการ สัมผัสบอลนั่นเองนะครับ มี มี texture มือมีพื้นที่มีพื้นผิวที่ที่ใช้ในการสัมผัสบอลได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นลักษณะของตัว upper นะครับ ส่วนสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ ด้านหน้าเท้าก็จะมีคำว่า เอ็น บี นะครับ New Balance ตัวหนังสือสี ลายเส้นสีดำนะครับ อยู่บน พื้นที่เป็นสีเขียวมะนาวกับสีส้มนะครับ อ่า นี่นะครับพาดยาวมาจนถึงด้านข้างเลย ส่วนด้านส้นเท้านะครับ ก็จะเขียนคำว่า Furon นะครับ ก็คือชื่อรุ่นรองเท้ารุ่นนี้นะครับ ทับอยู่บนรอยเย็บของตัวรองเท้าบริเวณด้านส้นเท้านะครับ ซึ่งเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้จะมีรอยเย็บบริเวณด้านส้นเท้า เพียงแค่ที่เดียวนะครับ ที่เดียวนะครับ ส่วนพื้นก็ไม่มีรอยเย็บนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นลักษณะของตัว upper นะครับ ข้างเท้าด้านใน ตัวนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่ ใช้ทำตัว upper นะครับ Fit Weave นะครับ ติดอยู่ นะ ส่วนบริเวณด้านบนนะครับ ด้านบนของเจ้าตัวรองเท้านะครับ ก็จะมี เชือกรองเท้านะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรองเท้าเลย ก็คือสีเขียวมะนาวนะครับ แล้วก็มีลายเส้นเป็นจุดไข่ปลาเล็กๆนะครับ สีส้มนะครับ ติดอยู่ นะครับ บริเวณส่วนที่เป็นลิ้นรองเท้านะครับ ก็จะมีรูรอยเชือกรองเท้าอยู่ทั้งหมด ห้า คู่นะครับ ก็จะสลับฟันปลาเข้าออกนะครับ หนึ่ง คู่นะครับ ก็คือเข้าแล้วก็ออก สอง คู่ สาม คู่ สี่ คู่ ห้า คู่นะครับ แต่ที่ผมอยากจะให้สังเกตก็คือเจ้าตัว upper นะครับ รูรอยเชือกรองเท้ามันจะมีอยู่หนึ่งรูที่ซ่อนไปไว้อยู่ด้านใน บริเวณที่เป็นลิ้นรองเท้าที่เป็นส่วนที่เป็นผ้า Fit Weave ตัวนี้นะครับ เป็นผ้าตัวนี้นะครับ ซึ่งส่วนที่เป็นรูรอยเชือกมันจะมี มันจะมี มีจะเรียกว่าห่วงก็ไม่ใช่นะครับ มันจะมีหมุดนะครับ มันจะมีหมุดที่ เป็นรูรอยเชือกรองเท้าอยู่บริเวณ รูที่อยู่ในส่วนที่เป็น เป็นเป็นลิ้นรองเท้าที่อยู่ในส่วนที่เป็นผ้านะครับ อ่าก็เพื่อกันไม่ให้ผ้าหรือว่าตัว upper ส่วนที่เป็นผ้าตัวนี้ฉีกขาดเวลาเราสวมใส่นั่นเองนะครับ ส่วนรูที่อยู่บนด้านนอกก็จะเป็นรูเฉยๆนะครับ อ่า สองข้างเหมือนกันเลยนะครับ ก็จะมีหมุดที่เป็นสีสีเขียวๆนะครับ ทำเป็นรูเอาไว้นะครับอ่า นี่ ก็สวยงามดีนะครับ แล้วที่อยากจะให้มองอีกทีหนึ่งก็คือตัว upper ส่วนที่เป็นรูรอยเชือกรองเท้านะครับ จะทิ้งช่วงบริเวณส่วนด้านนั้นด้านหน้าเท้าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการสัมผัสบอลด้านหน้าเท้านั่นเองนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็น ตัว upper ด้านบนนะครับ ด้านบน นะครับ ส่วน insole ด้านในนะครับ insole ด้านในก็จะมี แผ่นรองรองเท้านะครับ ด้านในจะเขียนว่า Furon นะครับ มากับเทคโนโลยีที่เรียกว่า Infinite Grip นะครับอ่าเดี๋ยวออกมาให้ดูนะครับ เจ้า Infinite Grip ตัวนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีแผ่นรองรองเท้าที่ด้านบนจะมีลักษณะเหมือนกับ ผ้านะครับ มันจะมีความ ความหนืดหนืดมีความชานะครับนี่เอามือถู นี่นะครับ ตัวนี้จะเขียนว่า Furon Infinite Grip นะครับ ส่วน ด้านล่างก็จะเป็นแผ่น Evo Foam สีดำนะครับ มีลายเป็นลายตะข่ายนะครับ เพื่อ ไม่ให้เวลาเราสวมใส่ไม่ให้แผ่นรองรองเท้ามันลื่นไหลนั่นเองนะครับ แผ่นก็ค่อนข้างที่จะหนานะ หนาเลยนะครับ นี่ อ่าประมาณนี้นะครับ สีดำตัวหนังสือสีเขียวมะนาวนะครับ ส่วนด้านใน insole นะครับ ด้านใน insole ก็จะมี จะมี การเย็บพื้นด้านในนะครับ การเย็บพื้นด้านใน ถึงด้านในหมดเลยนะครับ ส่วน ซับบริเวณส้นรองเท้าก็จะเป็นผ้ากำมะหยี่เสริมฟองน้ำนะครับ อ่า นี่จะบุกฟองน้ำไว้ค่อนข้างจะหนา นะครับ ส้นรองเท้าแข็งแรงมากๆนะครับ เพราะว่ามีแผ่นกันกระแทกอยู่ด้านในอยู่หนึ่งแผ่นนะครับ อ่า แข็งแรงมากนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นลักษณะของตัว upper นะครับ บริเวณขอบหุ้มข้อที่เป็นข้อต่ำก็จะเป็นผ้าสีเขียวนะครับ ด้านในจะเป็นสีส้มนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีเขียว แต่เราจะเห็นเป็นลายจุดเล็กๆสีส้มนะครับ คือด้านในนะครับจะเป็นผ้าสีส้มนะครับ ด้านบนมีสัญลักษณ์ เอ็น บี นะครับ ก็คือ New Balance นั่นเองนะครับ ตัวหนังสือสีดำอยู่บนพื้นสีเขียวมะนาว แล้วก็มีลายเส้นสีส้มนะครับ ขอบของตัวรองเท้าตรงนี้ก็จะเป็นสีส้มนะครับ ส่วนปลายเชือกรองเท้าก็จะมีคำว่า New Balance ติดอยู่นะครับ นี่ นะครับ New Balance ติดอยู่ อ่า กล้องไม่โฟกัสละ นะครับ ก็มือนี่ก็ประมาณนี้นะครับ ขออภัยด้วยก็แล้วกันถ้ากล้องมันไม่โฟกัสนะครับ อ่า ก็ อ่า เมื่อกี้ยังเห็นอยู่แวบๆใช่ไหมอ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนไซส์ที่ผมนำมารีวิวก็เป็นไซส์นี้เลยนะครับ นี่ นะครับ ไซส์นี้เลยก็คือ สี่สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวจะสวมใส่ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นลักษณะของตัว upper นะครับ หลักๆนะครับ คราวนี้มาดูชุดพื้นกันบ้างนะครับ ชุดพื้นตัวนี้จะเป็นชุดพื้นที่มีชื่อเรียกว่า Pro Level Nylon นะครับ เป็นชุดพื้นไนลอนแบบโปรเลยนะครับ น้ำหนักเบา มีความยืดหยุ่นสูงนะครับ ยืดหยุ่นสูงมาก นี่พับได้ด้วยนะครับ นี่บิดซ้ายบิดขวา นี่ รองเท้าก็กลับมาอยู่ทรงเหมือนเดิมนะครับ คือพื้นไนลอนนะครับ ก็เป็นชุดพื้นที่หลายๆค่ายเอามาใช้กันนะครับ เมื่อก่อน Nike ก็เคยเอามาใช้นะครับแต่ตอนนี้ก็พัฒนาขึ้นไปนะครับ แต่ตัว ของ New Balance ตัวนี้ก็ใช้ชุดพื้นไนลอนนะครับ มากับ สิบเอ็ด ปุ่ม ลูกศรนะครับ สิบเอ็ด ปุ่มลูกศรนะครับ จะเป็นลักษณะของปุ่มใบมีด หัวลูกศรนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ด้านบนมี เจ็ด ปุ่ม ด้านส้นเท้ามี สี่ ปุ่มนะครับ ปลายปุ่มจะเป็นสีส้มนะครับ ส่วนพื้นปุ่มจะเป็นสีใสนะครับ พื้นถ้าเราดูดูดูดีๆ มันจะเป็นสีสีเขียวใช่ไหม แต่จริงๆแล้วมันเป็นพื้นสีใสนะครับ สีใส แต่ด้วย upper ด้านบนมันเป็นสีเขียวส้มนะครับ เราก็เลยมองดูเป็นสีเขียวนะครับ ซึ่งลายของชุดพื้นบริเวณด้านหน้านะครับ มันก็จะเป็นลายเส้นที่เป็นลูกศรเช่นกันนะครับ ก็คือพุ่งไปด้านหน้านั่นเองนะครับ จะมี หัวลูกศรตรงนี้ กลับ มาด้านหลังนะครับ ก็คือช่วยในเรื่องการจิกตัวไปทางด้านหลังมั้งนะครับ คิดว่านะ อ่า อันนี้ก็เป็นลักษณะของตัว พื้นนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะให้ดูก็คือเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ มันจะมีผมขอเรียกว่าสะพานแกนแกนกลางก็แล้วกัน เพราะว่ากึ่งกลางของตัวรองเท้านะครับ มันจะมีร่อง นะครับ แล้วก็สองข้างจะเป็นราวบันไดนะครับ เป็นราวบันไดนะ คือจะช่วยในเรื่องการรับน้ำหนักบริเวณกลางเท้าสำหรับคนคนที่มีน้ำหนักเยอะๆนะครับ เวลาเราสวมใส่ รองเท้า บริเวณกลางรองเท้าจะจะได้ไม่รู้สึกเจ็บนั่นเองนะครับจะช่วยในเรื่องการรับน้ำหนักในส่วนนี้นะครับ ตรงแกนกลางตรงนี้ก็จะเป็นเป็นลายเส้นที่ ที่เป็นลูกศรนะครับอ่า คาดกันอยู่นะครับ บริเวณตรงนี้ก็จะมีคำว่า เอ็น บี นะครับ New Balance ติดอยู่นะครับ นี่ นะครับอ่า ปลายปุ่มเป็นสีส้มนะครับฐานปุ่มเป็นสีขาวขุ่นนะครับ ส่วนการเย็บนะครับการเย็บพื้นแล้วก็ upper นะครับก็จะเป็นการอัดกาวทั้งหมดเลยนะครับ อยากให้ดูคือมันไม่มีรอยปริหรือว่ารอยแตกใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ อ่า นี่นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นลักษณะของตัว upper ของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ คราวนี้เราจะมาดูกันว่ามันมีน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวเอามา ชั่งให้ดูกันเลยกันแล้วกันนะครับขอเลือกเอาข้างซ้ายก็แล้วกันเพราะว่ามีแผ่นรองรองเท้าด้านในอยู่แล้วนะครับ ไซส์ที่ผมนำมารีวิวชั่งน้ำหนักตอนนี้ก็คือไซส์ สี่สิบเอ็ด นะครับ ยู เอส แปด ยู เค เจ็ดจุดห้า แล้วก็ อี ยู สี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เป็นไซส์ที่ผมสวมใส่นั่นแหละนะครับก็ชั่งเลยหน่วยเป็นกรัมนะครับ อ่า น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยห้าจุดแปด กรัมนะครับ สองร้อยห้าจุดแปด กรัม ก็เป็นน้ำหนักที่ ถือว่าเบาเลยนะสำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับแต่ถ้าเอาไปใส่แล้วนะครับ เดี๋ยวมีรีวิวให้ดูแน่นอนว่าใส่แล้วมันรู้สึกยังไงแต่บอกไว้ก่อนเลยว่าใส่แล้วใส่สบายมากนะครับ อ่ะอันนี้ก็เอามารีวิวให้ดูกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าตัวรองเท้า New Balance Furon วี ซิก Plus นะครับรองเท้าสายสปีดตัวใหม่ล่าสุดสินค้าใหม่ที่ทางร้านมีวางจำหน่ายนะครับใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อ Inbox สอบถามข้อมูลได้ที่ Facebook Fanpage รองเท้าฟุตบอลกันเองนะครับมีจำหน่ายตั้งแต่ไซส์ สามสิบแปด ถึง สี่สิบห้า นะครับราคาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ฟรีส่งนะครับพร้อมของแถมนะครับอ่ะอันนี้ก็เอามาบอกกันนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูใน YouTube นะครับถึงช่วงสุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปจะมีเดี๋ยวทิ้งลิงก์รีวิวในการสวมใส่เจ้าตัวรองเท้าคู่นี้ไว้ให้ในท้ายคลิปนะครับหรือว่าจะ กดดูบนการ์ดมุมจอขวาด้านบนก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ